Hello, good day everyone. How are you today? Welcome to Thai language class. Today we are learning topic ข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นนะคะ by Teacher Som again ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ Teacher have five vocabulary เช่นเคยค่ะ คำแรกนะคะ expected expected คำที่สองนะคะ separate separate สามนะคะ evident evident คำที่สี่ค่ะ comment comment and the last ค่ะ domination domination เด็กๆฝึกอ่านออกเสียงตาม teacher ไปด้วยนะคะ Finish แล้ว ถัดไปเลยค่ะ เรามาดูความหมายนะคะของข้อเท็จจริงนะคะ แล้วก็ข้อคิดเห็นนะคะ ว่าคืออะไรนะคะ ข้อเท็จจริงหมายถึงข้อความแห่งเหตุการณ์ที่เป็นมาหรือเป็นอยู่ตามจริงนะคะ ข้อความหรือเหตุการณ์ที่ต้องวินิจฉัยว่าเท็จหรือจริงนั่นเองนะคะ ส่วนข้อคิดเห็นหมายถึงความเห็นความรู้สึกนึกคิดของผู้ส่งสารที่สอดแทรกอยู่ในเนื้อหาค่ะ อาจกล่าวได้ว่าข้อเท็จจริงนั้นต้องสามารถพิสูจน์สนับสนุนยืนยันได้นะคะ ข้อคิดเห็นนั้นไม่สามารถสนับสนุนยืนยันได้นั่นเองค่ะ ลักษณะของข้อเท็จจริงจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ข้อ ข้อแรก มีความเป็นไปได้ 2. มีความสมจริง 3. มีหลักฐานเชื่อถือได้ 4. มีความสมเหตุสมผลค่ะ ตัวอย่างนะคะกตเวทีหมายถึงสนองคุณท่าน พิสูจน์ได้โดยค้นความหมายจากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิต sorry นะคะ ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2525 ดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็น พิสูจน์ได้ด้วยวิชาการนะคะ ทุกคนหนีไม่พ้นความตาย พิสูจน์ได้จากประสบการณ์ค่ะ ลักษณะของข้อคิดเห็นนะคะ จะมีด้วยกัน 4 ข้อนะคะ ข้อแรกเลย เป็นข้อความที่แสดงความรู้สึกค่ะ 2. เป็นข้อความที่แสดงการคาดคะเน 3. เป็นข้อความที่แสดงการเปรียบเทียบหรืออุปมาอุปไมย 4. เป็นข้อความที่เป็นข้อเสนอแนะ หรือเป็นความคิดเห็นของผู้พูดและผู้เขียนค่ะ ตัวอย่างนะคะการปกครองในระบอบประชาธิปไตยดีที่สุด อันนี้ไม่มีข้อวินิจฉัยนะคะ 2. คนเรียนเก่งย่อมประสบความสำเร็จในชีวิตเสมอ อันนี้ก็ไม่มีข้อยืนยันเช่นกันค่ะ 3. การรับประทานแต่ผักไม่น่าจะเป็นผลดีต่อร่างกาย นี่ก็ไม่มีข้อยืนยันเช่นกันนะคะ คำที่แสดงความคิดเห็นจะมี ดังนี้นะคะอาจ อาจจะ คาด คาดว่า น่าจะ เห็นว่า คิดว่า ที่สุดนะคะ และก็ยังมีอีกมากมายนะคะ ความแตกต่างระหว่างข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ เด็กๆดูในตารางเลยค่ะ ข้อเท็จจริงนะคะ จะมีทั้งหมด4ข้อ คือมีความเป็นไปได้เสมอ 2. มีความเป็นจริง 3. มีหลักฐานอ้างอิงพิสูจน์ได้ 4. มีความสมเหตุสมผล ข้อคิดเห็นนะคะ 1. แสดงความรู้สึกค่ะ 2. แสดงการคาดคะเน 3. เป็นข้อเสนอแนะ 4. เป็นการแสดงความคิดเห็น และ 5. เป็นความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผลค่ะ การอ่านเพื่อแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ หมายถึงการอ่านอย่างละเอียดทุกตัวอักษร เมื่ออ่านจบแล้วต้องแยกแยะได้ว่าคือ ข้อเท็จจริง หรืออะไรคือข้อคิดเห็น อะไรถูกอะไรผิด ถ้าผิดต้องทราบว่าผิดอย่างไรด้วยนะคะ เรามาลองทำนะคะ ว่าข้อไหนเป็นข้อเท็จจริง หรือข้อไหนเป็นข้อคิดเห็น Are you ready? If you ready, let's go. ประเทศหนึ่งหนึ่งต้องมีระบอบการปกครอง แตกต่างกันออกไปนะคะ ประเทศรัสเซียได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบบสังคมนิยม ไม่มีศาสนา ไม่มีพระมหากษัตริย์ แต่ ถ้าข้าพเจ้าต้องมีชีวิตอยู่ที่นั่น คงอึดอัดใจไม่ใช่น้อย เพราะข้าพเจ้าถือว่าทั้งสองสถาบันคือศูนย์รวมจิตใจของทุกคน เด็กๆแยกออกไหมคะ ว่าในข้อความทั้งหมดนี้ ตรงไหนเป็นข้อเท็จจริง หรือตรงไหนเป็นข้อคิดเห็น เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อเท็จจริงนะคะ คือประเทศหนึ่งๆต้องมีระบอบการ ปกครองของตนเองไม่เหมือนประเทศอื่น ประเทศรัสเซียมีการปกครองนะคะ ระบอบสังคมนิยม ไม่มีศาสนา ไม่มีพระมหากษัตริย์ ข้อคิดเห็น ข้าพเจ้าถือว่าทั้งสองสถาบันคือศูนย์รวมจิตใจของทุกคน พอจะแยกออกไหมคะ ไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะ พ่อแม่หลายคนอยากให้ลูกเป็นเด็กเก่ง มีอัจฉริยภาพ ความสามารถเฉพาะด้าน บางก็ให้เรียนพิเศษเสริมความรู้ ความสามารถต่างๆ ขณะที่เจ้าลูกน้อยไม่มีความสนใจในสิ่งนี้ สร้างความปวดหัวให้พ่อกับแม่ กระนั้นก็ยังไม่วายต้องการให้ลูกเป็นที่หนึ่ง เป็นเด็กอัจฉริยะ สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน เป็นที่ยอมรับของสังคม เมื่อลูกไม่มีความสามารถ ขาดอัจฉริยภาพ พ่อแม่บางคนรับไม่ได้ พยายามยัดเยียดให้ลูกเป็นในสิ่งที่ตนต้องการ สิ่งเหล่านี้ถูกต้องแล้วหรือ เป็นอย่างไรคะ เด็กๆรู้ไหมว่าตรงไหนเป็นข้อเท็จจริงหรือตรงไหนเป็นข้อคิดเห็น เราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ข้อเท็จจริงนะคะ พ่อแม่หลายคนอยากให้ลูกเป็นเด็กเก่ง มีอัจฉริยภาพความสามารถเฉพาะด้านนะคะ ส่วนข้อคิดเห็น เมื่อลูกไม่มีความสามารถขาดอัจฉริยภาพ พ่อแม่บางคนรับไม่ได้นะคะ พยายามยัดเยียดให้ลูกเป็นในสิ่งที่ตนต้องการ สิ่งเหล่านี้ถูกต้องแล้วหรือนะคะ มาดูกิจกรรมท้ายบทเรียนกันค่ะ มาแยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นกันนะคะ Are you ready? ไปกันเลย สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ Good job ค่ะ เป็นข้อเท็จจริงนะคะ ข้อต่อไป สมชายสอบวิชาภาษาไทย เป็นอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นข้อคิดเห็นนะคะ สมชายชอบวิชาภาษาไทยนะคะ เป็นข้อคิดเห็น sorry ค่ะ next ค่ะ การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าน่าจะเร็วที่สุดในวันที่การจราจรติดขัด เป็นข้อคิดเห็นค่ะ เด็กๆตอบเก่งมากเลยนะคะ ตัวอย่างต่อไป ต้มยำกุ้งเป็นอาหารประจำชาติไทย เป็นข้อเท็จจริงค่ะ พอเราฝึกทำไปเรื่อยๆนะคะ เราจะแยกออกอย่างเห็นได้ชัดว่าข้อความไหนเป็นข้อเท็จจริง ข้อความไหนเป็นข้อคิดเห็นนะคะ ต่อไปรายการโทรทัศน์ช่องนี้เหมาะสมสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย Great ค่ะ เป็นข้อคิดเห็นนะคะ ผักและผลไม้เป็นแหล่งอุดมวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ เป็นข้อเท็จจริงค่ะ ผู้หญิงที่เดินอยู่บนพรมแดง แต่งกายทันสมัยและสวยงามมาก ตอบได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ มันคือข้อคิดเห็นนั่นเองค่ะ เราควรดื่มนมอย่างน้อยวันละ1แก้ว อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก Great เป็นข้อคิดเห็นค่ะ วาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใช่แล้วค่ะ เป็นข้อคิดเห็นนะคะ วันนี้ลมพัดแรงฝนคงจะตก เป็นข้อคิดเห็นค่ะ ลมพัดแรงนะคะ บางวันอาจจะฝนไม่ตกก็ได้นะคะ ดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็น อวัยวะที่ทำให้มองเห็นก็คือดวงตานั่นเองถูกไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นข้อเท็จจริงนะคะ ถ้าเราไม่มีดวงตาเราก็มองไม่เห็น ถูกไหมคะ นกยูงเป็นสัตว์ที่สวยงามที่สุดเป็นข้อคิดเห็นค่ะ เห็นไหมคะ พอเราทำหลายๆข้อ เราจะมีความเข้าใจด้วยตนเองนะคะ เราจะเห็นความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด ทีนี้ teacher มีกิจกรรมนะคะ แยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นอยู่ทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะคะ เด็กๆอ่านข้อความทั้ง 5 ข้อ และไปติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ สมมุติว่าข้อ 1 วันสุนทรภู่ตรงกับวันที่ 26 มิถุนายน อันนี้เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น ถ้าเป็นข้อเท็จจริง เด็กๆติ๊กถูกตรงช่องข้อเท็จจริงนะคะ Finish แล้วส่งงาน Teacher See you again next clip. Goodbye ค่ะ.